ทักษะพื้นฐานการคิดคำนวณ ที่จำเป็นในการเรียนรู้คณิตศาสตร์ เรื่อง การคูณเศษส่วน
สวัสดีครับเด็กๆครับ เรื่องที่เราจะเรียนต่อไปก็คือการคูณเศษส่วน การคูณเศษส่วนมันมีวิธีการยังไงเด็กๆจำได้ไหมครับ เรามาดูกันนะครับว่าวิธีการคูณเศษส่วนจะทำอย่างไร โจทย์ข้อแรกเลยครับ เศษ20ส่วน21คูณด้วยเศษ9ส่วน35เด็กๆจำเรื่องการทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ไหมครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องหาว่ามีตัวประกอบร่วมหรือว่าตัวหารร่วมของตัวเศษและตัวส่วนนั่นเอง ตอนนี้เด็กๆดูซิครับว่าเราจะจับคู่ระหว่างตัวเศษกับตัวส่วนคู่ไหนดีครับ เรานำเสนอให้ดูนะครับเราจับคู่แรกก่อนนะครับตัวเศษคือ20ตัวส่วนคือ35เราก็มาหาตัวหารร่วมครับ20กับ35หาตัวหารร่วมเราอาจจะหาหรมเลยก็ได้นะครับ5เป็นตัวหารที่หาร20ลงตัวและหาร35ลงตัวเห็นไหมครับ5ไปหาร20ได้4และ5ไปหาร35ได้7มีจำนวนนับใดครับที่หาร4และ7ได้ลงตัวอีก ไม่มีแล้วเราก็สิ้นสุดการหารดังนั้นเราจะนำ5นี่แหละครับไปหารทั้งตัวเศษและตัวส่วน20หารด้วย5ได้เท่าไหร่ครับ ได้4ใช่ไหมครับแล้วเราก็แสดงวิธีการเป็นอย่างนี้ครับเห็นไหมครับ20หารด้วย5ได้4ต่อไปเราก็นำ5ไปหาร35ได้เท่าไหร่ครับ ได้7แล้วเราก็ขีดแบบนี้นะครับ เป็นการแสดงวิธีทำเห็นไหมครับ จากนั้นเด็กๆลองพิจารณาดูสิครับว่า ระหว่าง4กับ7หรือ9กับ21นะครับตัวเศษและตัวส่วนที่เราจะหาตัวหารร่วม ก็พบว่า9กับ21ใช่ไหมครับ ก็มาหาตัวหารร่วมระหว่าง9กับ21มีจำนวนใดครับที่หารทั้ง9และ21ได้ลงตัว ก็คือ3 3ไปหาร9ได้ผลหารเป็น3 3ไปหาร21ได้ผลหารเป็น7เห็นไหมครับตอนนี้เราก็จะนำ3ไปหารทั้ง9และ21ที่เป็นตัวเศษและตัวส่วนนะครับ9หารด้วย3ได้อะไรนะ3ใช่ไหมครับเราก็ขีด แล้วเอาผลหารไปเขียนไว้แบบนี้นะครับต่อไป 21 หารด้วย 3 ได้เท่าไหร่ครับ ได้ 7 เห็นไหมครับ แล้วเราก็ไป ขีดเป็นส่วน 7 แบบนี้ หลักการของการคูณก็คือนำตัวเศษคูณตัวเศษและตัวส่วนคูณตัวส่วน ตัวเศษคูณตัวเศษ ตัวเศษก็คือ 4 กับ 3 ใช่ไหมครับ และตัวส่วนก็คือ 7 กับ 7 เห็นไหมครับ ผลคูณที่ได้ก็จะเป็นคำตอบของเศษส่วนชุดนี้นะครับ 4 คูณ 3 ได้ 12 7 คูณ 7 ได้ เท่าไหร่ครับ 49 เป็นเศษส่วนแท้หรือว่าเป็นเศษเกินครับ เป็นเศษส่วนแท้ดังนั้นเราก็ตอบได้เลยคือเศษ 12 ส่วน 49 ครับ เด็กๆครับยังมีโจทย์อีกลักษณะหนึ่งนะครับที่เป็นการคูณเศษส่วนนั่นก็คือ โจทย์ให้มาเป็นจำนวนคละ จำหลักการได้ไหมครับว่าถ้าเป็นจำนวนคละแล้วเด็กๆจะทำยังไงครับ ทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก่อนนะครับมาดูโจทย์ข้อนี้ครับ3เศษ1ส่วน4คูณด้วย2เศษ6ส่วน7ครับ จำนวนแรกคือ3เศษ1ส่วน4เราจะทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกิน ก็นำ4คูณ3บวกด้วย1เห็นไหมครับ4คูณ3ได้12บวก1เป็น13ตัวส่วนคงเดิมครับคือ4ต่อไปก็คูณด้วย2เศษ6ส่วน7เป็นจำนวนคละก็ทำเป็นเศษเกินอีกเช่นกันครับ7คูณ2ได้14ใช่ไหมครับและบวกอีก6เป็น20ส่วน7จากนั้นเด็กๆจำได้ไหมครับต้องทำไงครับ พิจารณาดูระหว่างตัวเศษกับตัวส่วนจับคู่ครับว่าจะนำเศษ จำนวนใดตัวส่วนจำนวนใด ที่มาหาตัวหารร่วมนะครับ นั่นก็คือ20กับ4เนื่องจาก13และ7เป็นจำนวนเฉพาะทั้งคู่เราก็ไม่จับคู่นี้เรา พิจารณาแล้วเห็น4กับ20เนี่ยครับ ก็มาหาตัวหารร่วม จำนวนนับใดครับที่ไปหาร4และ20ได้ลงตัว ก็คือ4 4ไปหาร4ผลหารเป็น1 4ไปหาร20ผลหารเป็น5ดังนั้นเราก็นำ4ไปหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนของ4ที่เป็นตัวส่วนอันนี้4ไปหาร4ได้เท่าไหร่ครับ1แล้วเราก็ขีดแสดงวิธีคิดแบบนี้เช่นเดียวกัน20หารด้วย4เหมือนกันครับ ได้เท่าไหร่ครับ20หารด้วย4ได้5ใช่ไหมครับแล้วเราก็ไปขีด20แล้วก็เขียน5ผลหารไว้ก็แสดงวิธีคิดเป็นแบบนี้ แล้วเราก็นำตัวเศษคูณตัวเศษตัวส่วนคูณตัวส่วนนะครับเพราะว่าอะไรเพราะไม่มีเศษและส่วนคู่ใดที่จะหาตัวหารร่วมได้อีกแล้ว เศษ13คูณกับเศษ5และ1ก็คูณกับ7นะครับที่เป็นตัวส่วนได้ผลคูณเป็นอะไรครับ13คูณ5ได้ 65 1คูณ7ได้ 7 พิจารณาก่อนนะครับเป็นอะไรเป็นเศษเกินเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นเศษเกินต้องทำเป็นจำนวนคละใช่ไหมครับดังนั้นเราก็เอา65หารด้วย7 65หารด้วย7ได้9แล้วก็เหลือเศษ2แล้วเขียนเป็นจำนวนคละครับ9เขียนเป็นจำนวนนับและเศษ2เขียนเป็นตัวเศษตัวส่วนตัวเดิมครับคือ7เราก็จะได้คำตอบ9เศษ2ส่วน7ครับ เด็กๆครับการคูณเศษส่วนนะครับ เวลาที่เด็กๆจะดำเนินการการคูณเศษส่วนให้พิจารณาดูว่าระหว่างตัวเศษกับตัวส่วนของเศษส่วนที่นำมาคูณกันนั้น สามารถที่จะหาตัวหารร่วมของระหว่างตัวเศษและตัวส่วนชุดใดได้นะครับเมื่อเราหาได้แล้วนะครับเราก็นำไปหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนจนกระทั่งไม่สามารถที่จะมีจำนวนใดมา หารได้อีกแล้วนะครับระหว่างตัวเศษกับตัวส่วนเราก็พิจารณาโดยการนำตัวเศษคูณตัวเศษและตัวส่วนคูณตัวส่วนนะครับเมื่อได้ผลคูณแล้วเด็กๆก็พิจารณาดูว่าเป็นเศษส่วนแท้หรือเปล่านะครับถ้าเป็นเศษส่วนแท้เราก็ตอบได้เลยนะครับแต่ถ้าไม่ใช่โดยส่วนมากออกมาเป็นเศษเกินล่ะทำยังไงครับเศษเกินก็ต้องทำเป็นจำนวนคละนะครับแล้วเราจึงจะได้คำตอบการทำเป็นจำนวนคละก็คือทำให้อยู่ในรูปของอย่างง่ายนั่นเองเด็กๆครับคณิตศาสตร์ไม่ใช่เรื่องยากหมั่นฝึกฝนและทำบ่อยๆจนเกิดความชำนาญแล้วเด็กๆจะเก่งคณิตศาสตร์ครับ